ดูนะครับ จากเครื่องที่ ยังสกปรกอยู่นะครับ ตอนนี้
ว่าโอละนอ
ใช้น้ำยาล้างนะครับ
น้องเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่น
โกโก้ยานยนต์นะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่
ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่า
ฉีดน้ำยาก่อน ดูนะครับ
ย้อนว่า
เดี๋ยวจะล้าง
ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
ดูนะครับคราบสกปรกตาม
คือกัน
นี้นะครับ ตามซอกตามอะไรเนี่ย
คือฮักที่รอที่ฝัน
มีนะครับดูครับ ช่างกำลังฉีดพ่น
ให้บุญพลา
ด้วยน้ำยา
พา ฮัก
ครับ
ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ไล่ฉีดตาม
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือต
ฝาครอบ ตามซอก ที่ทำความสะอาดยากนะครับ แต่
กับ
น้ำยาเราขจัดคราบได้ดีมาก ดูนะครับ ฉีดพ่นไปหมดแล้วครับ ทั่วรถนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้กำลังลงน้ำยาก่อนล้างนะครับ
สำหรับลูกสุนัขพัฒนาการทางสมองและภูมิคุ้มกันเป็นเรื่องสำคัญ ให้เพดิกรีลูกสุนัข Nutri Defense ที่มี DHA แคลเซียมและไฟเบอร์ เริ่มต้นก้าวแรก
ตอนนี้กำลังฉีดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอชมตอนที่ล้างอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มล้างนะครับ ฉีดไปเสร็จแล้วก็เริ่มล้างเลยนะครับ ดูนะ น้ำไม่ต้องแรงแล้วครับ ดูว่าน้ำยาจะดีขนาดไหน น้ำเบาๆเองนะครับ
เที่ยวอกหัก เพราะอ้ายใจร้อนรักตอนเวลา มารู้สึกเริ่มเข้าใจฟ้า เมื่อถูกสายตาเธอคอยเท
ไม่ต้องไปขัดไปถูให้เหนื่อยเลยนะครับ แค่พ่นน้ำยาเข้าไปนะครับ ดูนะครับ ดูฮะ ดูนะครับ น้ำเบาๆเองนะครับ เหมือนน้ำธรรมดาเรานี่แหละ ไม่ต้องไป มีแรงอัดอะไรมากมาย ฉีดจากปั๊มที่บ้านธรรมดานะครับ เริ่มสะอาดนะครับ
ฟ้าแนะนำ ให้อ้ายช้ำเพราะคนใช่
ดูนะครับ สะอาดนะครับ สะอาดเอี่ยมแล้วครับ ตอนนี้ดูจากตรงนี้ก็รู้ครับเนี่ยนี่ดู เมื่อกี้ดูจากตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มีคราบสกปรกแต่ตอนนี้หายแล้วครับคราบไม่มีแล้วดูนะครับ ชัดเจนนะครับ ดูเลยครับตอนนี้นี่ไง คราบเมื่อกี้ยังมีอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้หาย คราบตรงนี้หายหาย ใช้ดีครับตัวนี้ สุดยอดครับ